สวัสดีครับ วันนี้ก็พบกับผมอีกเช่นเคยแล้วเนาะ วันนี้ก็เดินทางมาถึง EP ที่ 6 แล้วนะครับ วันนี้ก็มีคำศัพท์มาฝากทุกๆคนนะครับ อีก 10 คำศัพท์ภาษาเกาหลีที่อาจจะเจอในข้อสอบ EPS มากที่สุดนะครับ คำแรกขอเสนอคำว่า คยองชันกวาน คยองชันกวาน แปลว่าตำรวจครับ ต่อไปครับ คำที่สองคำว่า วอน วอน แปลว่า เดือนครับ ต่อไปครับ คำที่สามคำว่า พยอง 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 แปลว่า ขวดครับ ต่อไปครับ คำที่สี่คำว่า คยอนแร คยอนแร แปลว่า คู่ครับ ต่อไปครับ คำที่ห้าคำว่า ชอนยอก ชอนยอก แปลว่า ตอนเย็นครับ ต่อไปครับ คำที่หกคำว่า หยอบ หยอบ แปลว่า ข้าง ต่อไปครับ คำที่เจ็ดขอเสนอคำว่า คอนนอพยอน คอนนอพยอน แปลว่า ตรงข้ามครับ ต่อไปครับ คำที่แปดคำว่า คงวอน คงวอน แปลว่า สวนสาธารณะครับ ต่อไปครับ คำที่เก้าขอเสนอคำว่า ยองฮาวากวน ยองฮาวากวน แปลว่า โรงพยาบาลครับ ต่อไปครับ คำที่10ครับ คำสุดท้ายขอเสนอคำว่า พยองวอน พยองวอน แปลว่า โรงพยาบาลครับ เพื่อนๆคนไหนที่ฟังคำศัพท์ครบ 10 คำแล้วก็อย่าลืมทบทวนคำศัพท์ด้วยนะครับ เพื่อเป็นประโยชน์ในการทำข้อสอบ EPS กันด้วยนะครับ ขอบคุณสำหรับการติดตามครับ ขอบคุณครับ